สวัสดีกระต่าย กระต่ายเป็นยังไงบ้าง วันเนี้ยเราเพิ่งไปกินบะหมี่มา อยู่หน้าคอนโดอ่ะ อร่อยมากเลยนะ โอมหวังว่ากระต่ายคงจะชอบนะ ครับพี่ได้ครับผม เอ่อ คือ พี่อยากจะให้ยื่นออกจากระเบียงชั้นสองอีกสองเมตรใช่ไหมครับ ครับ ไปทางสระว่ายน้ำนะฮะ ครับพี่ แล้วแล้วพี่คุยกับทางเจ้าของบ้านแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ ครับผมครับ ได้ครับพี่ สวัสดีกระต่าย กระต่ายเป็นยังไงบ้าง ช่วงเนี้ย กระต่ายทำอะไรอยู่ที่ไหนหรอ เออ พรุ่งนี้วันเสาร์อ่ะ กระต่ายพอจะว่าง ไปกินข้าวดูหนังกับโอมหรือเปล่า โอมอยากจะบอกกระต่ายว่า โอมเลิกเหล้าได้แล้วนะ เลิกได้นานแล้วอ่ะ ตั้งแต่กระต่ายย้ายของออกไปอ่ะ ช่วงเนี้ย โอมก็ออกกำลังกาย กินแต่ของดีๆ เนี่ย อ้วนขึ้นตั้งเยอะแน่ ทุกครั้งที่เราอัดคลิปให้กระต่ายอ่ะ กระต่ายได้ดูบ้างหรือเปล่า หรือว่า เปลี่ยนอีเมลไปแล้ว ผมอยากจะบอกกระต่ายว่า โอมขอโทษนะ
Oh, blue angel, don't you cry just because he said.
สวัสดีกระต่าย กระต่ายเป็นไงบ้าง เมื่อกี้ผมเพิ่งไปว่ายน้ำมา สนุกมากเลยนะ กระต่ายเองอ่ะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยล่ะ โอม รักกระต่ายไม่เปลี่ยนแปลงนะ